เดี๋ยวสิพามาเบิ่ง เห็ดชุดนี้ที่ทำนะครับ แล้วก็สิคำนวณ กำไรแล้วก็รายได้สู่ฟังนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 ประมาณ16แปลงครับ ตอนนี้เก็บเห็ดเบิดไปแล้ว4แปลงนะครับผม นี่นะครับ เห็ดที่ พาทายชมไป คลิปล่าสุดนะครับผม ตอนนี้เห็ดหมดแล้วนะครับ แล้วก็ ดูแลเอาเห็ดทุนที่2นะครับ นั่นก็คือ รดน้ำแล้วก็ควบคุมความชื้นแค่นั้นครับบ่ได้เฮ็ดหยังหลายครับ เดี๋ยวจะพามาเบิ่งหน้าตาของมันเก็บเห็ดเบิดแล้วเห็ดรุ่นที่2ก็เกิดขึ้นมานะครับ มาแล้วนะครับ ลักษณะ ตามขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ จะเป็นเห็ดรุ่น2ครับเริ่มทยอยเกิดขึ้นมาครับ ข้างนอกก็ออกนะครับนอกแปลง บ่จำเป็นต้องเฮ็ดอิหยังมันครับ เพียงแค่เราควบคุมความชื้นนะครับเดี๋ยวมันก็ออกตามมาครับตามมาเรื่อยๆครับให้เราเก็บ ประมาณ 2 ถึง 3 หุ่นนะครับ รุ่นที่4ก็จะน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆจนเราเซาเอานะครับ สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่อง เห็ด นะครับเห็ดรุ่นที่2รุ่นที่3นะครับ เห็ดฟางนะครับเวลาเราปลูก มันจะเก็บได้ประมาณ 2 ถึง 3 รุ่นครับนอกจากนั้นก็จะเป็น ดอกมันก็จะน้อยนะครับน้อยลงไปเรื่อยๆจนเราเซาเก็บนะครับจนเราโละถิ่มนะครับแต่มันก็เก็บไปได้โดนอยู่ครับแต่มันหาอาจสิบ่หลายแล้วก็ดอกมันก็สิน้อยนะครับ เห็ดที่สิเก็บได้แบบ คือขายเป็นเงินเนี่ยก็จะประมาณ3รุ่นนะครับ2รุ่นแรกนี่ก็จะหลายแหน่จักหน่อยครับ รุ่นแรกพอเราเก็บเห็ดเบิดนะครับ เก็บเห็ดเบิดปุ๊บ เราก็จะ ทำการ รดน้ำนะครับรดน้ำข้างในแปลงนะครับ หรือถ้าเกิดมันบ่แห้งเกินไปนะครับหรือว่ามันบ่แห้งมันยังมีความชื้นหรือว่ามันชุ่มอยู่ก็ ให้เรานี่ แค่ควบคุมความชื้นของมันเท่านั้นเองนะครับผม เดี๋ยวผมสิพา คำนวณ รายจ่ายกับ รายรับนะครับ ในเห็ดชุดนี้นะครับผม เห็ดชุดนี้สั่งเปลือกมันมา ประมาณ9ตัน 9ตันนี่จะเป็น รถ10ล้อนะครับที่แก่มานะครับ ใส่ต้นทุนค่าจ้างรถ 1,600 บาทครับค่ารถ10ล้อนะครับ แล้วก็ ค่าเปลือกมัน500กว่าบาท ตีไป เป็น600บาทเลยเนาะรวมๆแล้วก็ 2,200 บาทนะครับ แล้วผมเอามาเทราดนะครับจะได้ ประมาณ10กว่าแปลงครับ10 15แปลง16แปลงแปลงสั้นๆนะครับ เฮ็ดตามพื้นที่นะครับบางหม้องบางแปลงก็ยาวนะครับ เดี๋ยวผมสิ คำนวณว่ามันยาวส่ำใดแต่ละแปลงนะครับ ด้วยสายตาผมประมาณ8 ถึง 10 เมตรนะครับ สินับก้าวย่างครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13ประมาณ13เห็ดที่เก็บเบิดแล้วนะครับหุ่นสอมันจะฟดขึ้นมาเองโดยอัตโนมัตินะครับถ้าเกิดเรายังควบคุมความชื้นอยู่นะครับ ดอกน้อยๆกำลังขึ้นมาหลายครับ นะฮะ เดี๋ยวมาเบิ่งฝั่งนี้ครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ เห็ดรุ่นที่2เนี่ยที่เกิดขึ้นมาเนี่ยจะดกกว่ารุ่นที่แรกนะครับผม จะดกมากเลยนะครับ แต่ดอกก็สิบ่ใหญ่เท่ารุ่นแรกนะครับ ขอแต่เฮานะครับควบคุมความชื้นอย่าให้ขาดนะครับ หมั่นรดน้ำดูๆนะครับผม จะเกิดขึ้นมาแบบดกทีเลยนะ ครับพี่น้องการคำนวณของผมจะเป็นเพียงแค่การคำนวณคร่าวๆนะครับ หลังจากเปลือกมัน 2,000 เครื่องรวมทั้งค่ารถนะครับ 2,200 แล้วค่ะ จะมีเชื้อเห็ดครับเชื้อเห็ดฟาง10ถุงนะครับผมคำนวณในราคาต้นทุนนะครับถุงละ100เป็น เงิน 1,000 บาทนะครับ แล้วก็ ผ้ายางนะครับผ้ายาง10ม้วนครับ แต่ก็ใช้บ่เบิดดอกครับผมเพราะว่าผมซื้อมา10ม้วนสิใช้ประมาณ6ม้วนถึง7ม้วนครับแต่ก็คำนวณในราคา10ม้วนครับ เป็นเงิน 1,450 บาทตีไป 1,500เลยครับ เชื้อเห็ด 1,100 ผ้ายาง 1,500 แล้วก็เปลือกมัน 2,200 นะครับ แล้วก็จะมีพวกจิปาถะนะครับ พวกกากน้ำตาล EM หรือว่าปูนขาวจั่งซี้ครับผม รวมๆแล้วเป็นเงินประมาณ 5,000 บาทนะครับ โดยประมาณนะครับ แล้ว 5,000 บาทเนี่ย ตอนนี้เก็บเห็ดออกไปแล้ว 4 แปลงนะครับ แค่หุ้นแรกนะครับผม ขายได้เงิน 6,000 กว่าบาทเกือบ 7,000 แล้วครับ นะครับ เบิดไปแค่ 4 แปลงนะครับผม ตอนนี้ได้เห็ดเกือบ100 โลนะครับผม หุ้นแรกนะครับ แล้วหุ้น2ก็ยังตามออกมาอีกนะครับผม เดี๋ยวผมสิคำนวณเป็นแปลงเนาะพี่น้อง มันสิคำนวณง่ายนะครับ ก็สิเข้าใจง่ายนำครับ 1 แปลงนะฮะ 1 แปลงสิตีเป็นเห็ด ตอนนี้ประมาณ 20 กว่าโลครับ 20 กว่าโลถึง 30 โลนะ ถ้าแปลงท่อผมนะครับ ถ้าเกิดรวมทั้งหุ่น2หุ่น3แล้วก็น่าจะบ่หลุด 30 โลนะครับ ต่อ1แปลงนะครับ 1 แปลงนี่30 โล 10 แปลงก็คือ 300 โล ที่ของผมเฮ็ดนี่ได้ 16 แปลงนะครับ 16 แปลง 3 6 18 300 408 480 โลโดยประมาณนะครับ แล้ว 480 โลนี่ถ้าเกิดคำนวณเป็นตัวเงินนะครับผม ถ้าเกิดขายโลละ100นี่สิได้เป็นเงิน 48,000 นะครับ ในต้นทุนที่เราลงทุน 5,000 บาทนะครับ ขายแล้วได้ 48,000 นี่ ผมว่ามันเป็นอาชีพที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ แต่ว่าของอยู่แถวของขอนแก่นนะครับ ที่ผมขายอยู่ตอนนี้นะ ผมจะส่งแม่ค้าโลละ 70 บาทครับ กิโลละ 70 บาท เพราะว่าเห็ดตามท้องตลาดจะอยู่ประมาณ 100 ถึง 120 นะครับ ส่งแม่ค้า 70 บาทนี่ก็คนละครึ่งทางนะครับผม พ่อค้าแม่ค้าอยู่ได้ เราก็ชาวสวนเราก็อยู่ได้นะครับ ถือว่าอยู่ได้กันทั้งสองฝ่ายนะครับผม แล้วเวลาในการทำนะ อายุของมันเนี่ย มันสิใช้เวลาน้อยนะครับ สมมุติว่าเราเอาเงินมา 5,000 เนี่ย เราสิไปลงทุนอิหยังสิภายใน 10 กว่ามื้อสิให้ได้เงินกลับมา 20,000 30,000 ผมว่ายาก ยากอยู่ครับ เป็นอาชีพหนึ่งที่พอหล่อเลี้ยงครอบครัวได้นะครับ สำหรับคนที่สนใจสิปลูกเนาะครับเนาะ ผมก็ว่ามันเป็นอาชีพหนึ่งที่สร้างรายได้ดีอยู่ครับ เพียงแค่เราต้องศึกษาแล้วก็ทำความเข้าใจของมันนิดหน่อยเท่านั้นเองครับ พอเข้าใจแล้วมันก็สิเป็นเรื่องง่าย กลายเป็นเรื่องง่ายนะครับ ในการที่เราสิปลูกเห็ดนะครับผม ฟาร์มผมนะครับ ผมจะบ่ค่อยขายเองนะครับ ส่วนมากแฟนผมก็จะไปส่งพ่อค้าแม่ค้าตลาดนะครับ ถึงสิได้ราคาถูกลงมาแหน่ แต่ก็เราเอาเวลาที่เหลือของเรามาทำการปลูกไปเรื่อยๆครับ ปลูกเห็ด มันก็จะเป็นการเพิ่ม เพิ่มรายได้นะครับ แทนที่เราสิเอาเวลาไปนั่งขายเราก็มีเวลามาปลูกเพิ่มนะครับ เท่าที่คำนวณตอนนี้นะครับผม ชุดนี้ที่ลงทุนไป 5,000 ผมส่งแม่ค้า70เนี่ย470ถึง500โลนี่ก็สิเป็นเงินอยู่ประมาณเกือบ 30,000นะครับ ใช้เวลา ทั้งการปลูกตั้งแต่เริ่มปลูกจนถึงเก็บขายเบิดนี่ บ่เกิน1เดือนครับ เพราะว่าเวลาของเห็ดเนี่ยประมาณ13มื้อนะครับตั้งแต่ปลูกแล้วก็ได้เก็บนะครับ เพราะว่าผมบ่ปลูกเทื่อเดียวนะครับผมจะปลูกทยอยไปเทื่อละ2แปลง3แปลง2แปลง3แปลงหยุดเว้นไว้2มื้อปลูกต่อนะครับ อีก2แปลง3แปลงเว้นไว้อย่างเงี้ยครับ เราสิสะดวกในการเก็บในการขายนะครับบ่ต้อง แบบว่า บีบเจ้าของเกินไปนะครับผมถ้าเก็บบ่ทันมันก็กลายเป็นเฮ็ดให้เรา บานทิ่มอิหยังจั่งซี้นะครับผมบ่ต้องเร่งเจ้าของเกินไปก็เฮ็ดไปเรื่อยๆครับทำไปเรื่อยๆครับ ครับสิ่งที่ต้องทำนะครับหลังจากเก็บเห็ด ชุดแรกเบิดนะครับผมสิ่งที่ต้องทำนั่นก็คือ ตรวจเบิ่งครับผมถ้าเกิดข้างในนี่วัสดุของเราแห้งนะครับเรา จกเข้าไปกำเลยครับ กำเอาวัสดุเข้ามาบีบเบิ่งครับถ้าเกิดแห้งนะครับผมหรือว่าเป็นผงนะครับผมให้เรานำกากน้ำตาลผสม EM นะครับหรือว่าฮอร์โมนที่เรามีนะครับผมผสมลงไปเลยครับผม มาหดนะครับผมแล้วก็หดน้ำให้ชุ่มนะครับ แล้วมันก็จะเกิดหุ่นที่2ตามมาประมาณ 3-4 มื้อนะครับ หรือว่าถ้าเกิด ความชื้นของเราข้างในดีอยู่นะครับ หรือว่าของผมเนี่ย บางที่ก็บ่ได้หดนะครับผมจะเพียงแค่ควบคุมความชื้นของมันนะครับผม นั่นก็คือการ หดน้ำบนฟางไว้เรื่อยๆนะครับหรือว่าปล่อยน้ำใส่ทางเดินไปเรื่อยๆนะครับตั้งแต่เราบ่ทันเก็บเห็ดพู้นปล่อยมาเรื่อยๆนะครับจนว่าเราเก็บเห็ดเบิดแล้วก็ยังปล่อยใส่อยู่ก็ยังหดอยู่นะครับ พอหดอยู่แล้วความชื้นมันมีนะเห็ดมันก็จะเกิดออกมาเรื่อยๆครับให้เราเก็บตามมาเรื่อยๆ ตามมาเรื่อยๆเป็นอาทิตย์2อาทิตย์ก็ยังบ่ทันเบิดครับ แต่ว่ามันก็จะห่างออกไปเรื่อยดอกน้อยลงไปเรื่อยเนาะจนว่าเราเลิกเอาพู้นล่ะครับเราเห็นว่ามันโอ้ดอกน้อยเกินไปบานไวเกินไปคือมันเฒ่าแล้วนะครับ เราจั่ง โละนะครับแล้วก็ เฮ็ดใหม่นะครับผม สรุปให้ฟัง แต่เพียงย่อๆเนาะครับเนาะ อาจสิเว้า ผิดตรงใดก็ต้องขออภัยนะครับผม บ่มีหยังหลายครับในคลิปนี้ก็ ฝาก ให้มือใหม่นะครับหรือว่าคนที่สนใจอยากอาชีพเพาะเห็ดฟางมาลุยนำกันเฮ็ดไปนำกันนะครับผม มีเวลาเดี๋ยวผมสิอัปคลิปลงให้ชมเรื่อยๆนะครับ หรือว่าผู้ใดมีปัญหากับเห็ดแบบใดก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ครับใต้โพสต์ครับคอมเมนต์เข้ามาครับ ผมมีเวลาผมก็จะเข้าไปตอบให้นะครับ ถ้าเกิดบ่ คำถามบ่ยากจนเกินไปหรือว่า พอ ผ่านปัญหาแบบนี้มาแหน่ผมก็สิ แก้ปัญหาช่วยนะครับผมหรือว่าปัญหา ใดอาจสิใหญ่ๆที่ผมอาจสิแก้บ่ได้ผมก็เดี๋ยวสิเข้าไป ศึกษาหรือว่าค้นคว้าหาข้อมูลมาตอบคอมเมนต์ให้นะครับผมคลิปนี้ก็ ขอบคุณที่รับชมนะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับผม